เอาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเด้อกับยายทองใสน่ะมื้อนี้ยายทองใสมาเอาเกลือมาเอาเกลือแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้าวิธีเขาเจ้าต้มเกลือพี่น้องเออไปเบิ่งวิธีเขาเจ้าต้มเกลือป้าว่าเราก็ไปพี่น้องไป มาพี่น้องค่ะมาหอยบอกมองเขาเจ้าต้มเกลือมาเฮ็ดเกลือไว้พี่น้องเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งทางในเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดคือสิเป็นเกลือเข้มๆไหมเฮากินนะเป็นเม็ดนะมาพี่น้องไปค่ะ
บ่ทันได้อาบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของบ่อคนสวยค่ะ
โอ้
ได้มาพามาเบิ่งอันบ่อเกลือเพิ่นแต่พี่น้องก็ไปเบิ่งข้างในเพิ่นเฮ็ดแบบใด
ย
แนะนำซื้อแนะนำซื้อนะครับเจ้าของบอสซื้อหยังคุณแม่
คือเป็นเกลือ
บอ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 ไม่นั่นนั่นซื้อก็ได้นี่นี่ต้มหม้อต้มจ้านี่หม้อต้ม เฮาวัตถุดิบเฮาก็คือแกบ กับน้ำเข้มต้มเกลือ เป็นเนื้อ
ต้มจักมือค่ะนี่จังสิได้อันออกมา
ต้มมื้อเช้านี่จ้า
มันจักมือจังสิเป็นออกเกลือออกมาต้ม
มื้อนี่ละ มื้อแรกนี่ละจักหน่อยก็ได้ตักขึ้นแล้วเนี่ย
ต้ม ต้มมือนึงมันเนาะค่ะ
แม่น
โอ้ใส่เวลาต้มมือนึงพี่น้อง ใส่เวลาต้มมือนึงเอาน้ำเกลือมาจากใส่ไหหน้าดิเนาะ
บ่เหลียวดูดขึ้นมาจากใต้ดิน
ใช่ครับว่าง
โอ้โอ้เขาจะเป็นหน้าเกลือหน้าเกลือพี่น้อง
พ่อ แม่น
ต้มมือเดียวเบิ้งคุณไล่ได้เขาเจ้านะ
บ่แม่นหน้าเกลือเลย
ดีได้พี่น้องว่าเบิ้งไล่ได้เขาเจ้าวันนี้คุณน่ะเกลือออกมาเป็นเม็ดขาวๆให้เขากินผู้ใดกับ
หรือว่าขาวครับเม็ดดำนั่น
ว่าเออเกลือพุ่นน่ะ
อันนี้เกลือผสม
เดี๋ยวผสม
น่ะ
อันนี้เกลือขี้ท่าสิ
นี่ออกสีเหลืองเหลือง
เกลือขี้ทา
ไปเบิ้งพี่น้องฟ้าค่ะ น่ะเขาเจ้ากำลังก่อเกลือไม่จะไล่ได้เขาเจ้าได้เนี่ยพุ่นน่ะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านทำเกลือเลยนี่แหละแนวเข้มๆที่เฮาไปเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดได้ซุแนว อันเกลือนี่เกลืออีหยังก็ค่ะ
เหลืออีกสอบ
เกลือสินเท่าครับ
ถามเบิ่งพี่น้อง
เกลือสินเท่า
เอาไปเฮ็ดอีหยังได้แน่ค่ะ
เฮ็ดปลาแดกครับเฮ็ดปลาแดกได้
เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาสมเฮ็ดสมปลา เฮ็ดได้สุอย่าง
เฮ็ด ได้ทุกอย่าง
แซ่บแซ่บครับ
เสียครับ
ใส่หลายก็เข้มหลายแล้วครับใส่หน่อยก็เข้มหน่อย
ถือกล้องไหมครับ ว่าอยู่กับถือดีครับ
อันอันนี้หน้าเกลือนี่อยู่บ้านใดคะค่ะแม่ย่าอยู่บ้านใดค่ะ
อยู่บ้านเสริมธงเด้อจ้า
ว่ามันน่าเกลือเลยบ่ได้น่าเกลือเลย
อยู่บ้านเสริมธง
บ่อเกลือตัวครับบ่น่าเกลือ
อำเภอ
อืมบ่เกลือ
อำเภอ
บ้านเสริมธงอำเภอตำบลเสริมอำเภอโพนพิสัยจังหวัด
โพนพิสัย
โอโอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะโอ้
หนองคายจ้า จ้า
หนองคายอุดรเนาะหมองหน้าเกลือ
จ้าบ้านดุงบ้านดุงอันนี้อันนี้อยู่หนองคายจ้า อันอยู่บ้านดุงก็มี
อันนี้เกลือหน้าเกลือหนองคายพี่น้อง
เกลือใส่หลายใส่หลายก็เกลือ
บ่อเกลือ
อันนี้ก็ อันนี้ก็แกบ
พอดีเลย
เราเพิ่นก็แจกขึ้นใส่กระพง
บัดนี้เพิ่นใส่วัดเพิ่นใส่วัตถุอันนี้บ่ย้ายอันอัน่ดังไฟน่ะ
แม นแจ บแจบแจบจ้าแจบต้ม
แกบดิบมีคุณค่าคักเนาะ
แม่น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 แจบมีราคาจ้า
แกบที่เฮาสีเขาแกบเฮาสีเขามากก็ขายได้พี่น้องพุ่นน่ะ
เออแจบมีราคา แกบดำก็ได้ขายแกบขาวก็ได้ขาย
บ่
บ่ได้เป็นงานหาเลยไม่ได้ได้บอก
เบิ่งพี่เพิ่นเอามาใส่เตาของเพิ่นใส่ลงไป
แม่
ออกมาเป็นแกบดำเอาใส่นี่บ่ยาย
น อืม แม่นตักลงไปหั่นบัดนี้ก็เคี่ยแกบดำออกมาจ้า
ตักลงใส่ อ๋อแกบดำได้ขายอีกบ่ยาย
ได้ขายได้ขายถุงละยี่สิบห้าบาทจ้า
ป้าดเป็นเงินเบิดได้พี่น้องเขาเจ้าว่าธรรมดา
บริการกับหน้าดำหน้าดำ
เป็นเงินเบิด
ดำ ยังมีดำอยู่
สอบไม่ใช่สิขายสอบเท่าไหร่ยายนี่นะ
สอบละร้อยจ้า
ที่เพิ่นหยิบอยู่นี่นะ
แม่นขายทรงเด้ ขายสอบละร้อย
ขายส่ง ขายส่งสอบละร้อยค่ะ
แกมารับครับ
มันขายคือขายเรื่อยกันร้อยเก้าร้อยสามสิบขึ้นแล้ว
อันนี้เฒ่าแก่มารับเป็นบ่ค่ะ
แม่นอันนี้มี
แกรับจากกาฬสินธุ์ครับ
มีเท่าใดคือเพิ่นมารับเอาเบิด
ผมบอกได้เหรอ
ขายง่ายง่ายพี่น้องเป็นแต่เฮ็ดอยู่เด้ค่ะต้มเกลือนี่นะเกลือสินเท่าเขาจะเอิ้นเกลือสินเท่าเป็นแต่เฮ็ดอยู่แต่ว่า
มีเท่าแก่รับซื้อ
มามานาออกมา
เฮาบ่มีน้ำ
ไม่กวดได้ไหม
เบิ่งแน่
บ่มีน้ำเค็มคือเพิ่นเฮาก็บ่ได้เฮ็ดดอกนี่มันต้องมีเป็นหม่องๆเลยเพราะจังหวัดนึงสิมีอยู่หม่องนึง
ไอ้ขอไม่ค่อยนะครับ
ไม่ไม่ขวดไม่ค่อยแม่น
สองหม่องเด้พี่น้อง บ่มีทั่วไปเด้
จ้าจังหวัดหนองคายมีบ้านนี่จ้า
เออ
ฮะ
บ้านเสริมธงว่าซั่น
เอาแม่ไว้ใส่กระเทียมบ่แม่น
ขายสอบละร้อย หลังจากเฮาไปอั่น เบิ่งที่เพิ่นต้มเกลือแล้วไปเบิ่งบ่อบ่อเกลือบ่อนั้นแล้วมาเบิ่งตอนวิธีเพิ่นเอาขึ้นจากน้ำมันสุกแล้วเด้อพี่น้องไปะ ไปล่ะเจ้าของบ่ เออขนาดขนาด ขนาดพี่น้องเจ้าไปเทศน่ะ อันเป็นยังไงเนาะเจ้าของบ่สวัสดีค่ะ
ครับ
อัน แล้วว่าเขาต้มสุกแล้วเขาขึ้นยังไงนี่ค่ะ
ตักขึ้นนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ
เขาเจ้าต้มสุกแล้วเขาเจ้าสิ
ให้มันสะเด็ดน้ำ
เออ
ค่อยเอาลง
ซุมนั้นตักแล้วบ่คะ
ครับตักแล้วล่ะครับ
เออเพิ่นสิตักขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ อันนี้เขาเจ้าเอามาเทกล่องไว้สิ ขายดี ตรงนี้เขาเจ้ากองไว้ขายดีดีเท่าแก่เขาเจ้ามารับเสือมองเขาเจ้าไว้เกลือตรงนี้ แปดไม้ลอย เกลือเข้มซีมึงกัน มันหวานบ่ ซีมึงกันพี่น้องเกลือมาหอดบ่อเกลือก็ต้องซีมเกลือพี่น้อง
หวานบ่
หวานนี่ลีเกลือบ้านเสื่อม หวานนี่ลีเกลือมาซิมดูยังต้องใส่เด้อ เกลือมาหอดบ่อเกลือเขาก็ต้องซิมเกลือพี่น้องหวาน บ่เสียมาซิมเด้อ เหมือนพามาเบิ่งวิธีเขาเจ้า ต้มเขาเจ้าเอามาพักไว้ เขาเจ้าก็ตักขึ้นแบบนั่นแหละค่ะ ตักขึ้นไว้เป็นเข่งเป็นเข่งเป็นเข่ง เป็นเข่งแบบเขาเจ้าก็ตักแบบแล้วบัดนี้มันเสด็จน้ำ เขาเจ้าก็เอามาเท กองไว้ก็มีพ่อค้าเขาเจ้ามารับซื้อเอา ดีมาสั่นไม่ได้ไปหาเลาะขายยากเลยพี่น้อง จนเกลี้ยงร้านเขาเจ้าจนเกลี้ยงมัน สาง จนเกลี้ยงสางเขาเจ้าขายดีครับ โอ้ผู้ตาเกียว
ครับ
แล้วผู้ตาเกีย ผู้ตาเกียค่ะ คนรอเด้มันเห็ดเกลืออยู่ในนี่เห็นอยู่ในบ่อเกลือมันแต่คนรอเด้เข้มหอม เข้มแต่เกลือดอกนะ
ครับเข้มแค่เกลือละ
ค่ะ
คนบ่เข้มดอก
อันพี่น้องเมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดเกลือแล้วเกลือกินเกลืออิหยังเฮานี่ล่ะพี่น้องบาดนี้ เกลือสินเท่าบาดนี้เกลือขอดหมอขอดหยังมันเกลือดำเขาเจ้าเอิ้นยายทองใสก็เลยมาเอาน้ำมาซื้อเอาไปใส่บักพร้าวพี่น้องบักพร้าวน้ำหอมยายทองใส มันได้กินเกลือทั้งหอมทั้งหวานเลยพี่น้องเคล็ดลับถ้าผู้ใดสิปลูกบักพร้าวนี่ต้องเอาเกลือไปใส่พี่น้อง ถ้าเอาเกลือใส่แล้วน้ำบักพร้าวสิหวานเด้ออย่างหนึ่งหวานหอมพี่น้องค่ะ วันนี้แหละเนาะพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ